ติดอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ได้เลย ไม่ดีเลยนะ ห้องอาหารมืดมน เกิดซ้ายบน อุ้ย
ฮะไม่เอาเลยอ่ะ
พานาโนมิเตอร์
เป็นเมตาหรอ ล็อกเครื่องนะ
ฮะ
ปืนเป็นปืนนะ
เนิร์ด
เนิร์ดเนิร์ดเนิร์ด
เนิร์ดก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงกรี๊ด
ครับ
ดีครับพี่หมีคุณนี่ดีครับจากพี่หมีนะ
อ๋อผมไม่ได้เปิดเสียงเกม
ไม่ได้เอาดูไปด้วยเหรอ
บ้านใหญ่ล็อก
ใช่เบสบ้านฟ้าละ
รอบหินใกล้บ้านฟ้าซ้ายเป็นเล่มขาว
ไม่มีรู
โอเค หัวหมูหัวหมู
อโมทนา
อุ้ยโอ้โหเขาไม่บิงดักนะ
อ่ะครับ
เบสแน่ๆ ประเดิมโดนเลยว่ะ แหก โชว์สเต็ปบ้านฟ้าบีบี พี่แบ๊คุณนี่สวัสดีครับจากน้องจากนะเจนแฟนจีซอง แฟนจีซองเลี้ยวเหรอ วอร์มวอร์มวอร์มตานี้วอร์ม เอ็กมีอันนี้นะพิสูจน์ตน ไม่น่าจะเล่นสายปัดไฟ
โอ้แต่ยากไม่ออก
น่าจะเลซิเลียนอ่ะ เลซิเลียนกูตายมีที่โนมิเตอร์ ป้าป๋าตะปิดช่องแล้วประกาศใครกลัวไม่ได้ดูไม่เข้ามา เฮ้ย
มีคนรอเนียนช่วย
เฮ้ยทำไงวะน่ะ เชี่ย โอ้ stream อยู่ด้วย แต่โดนว่ะมาแล้ว
เอามา
โอ้แล้วด่านอย่างโล่งเลยพี่น้อง อู้ชิตไล่ผมต่อแน่เลยนี่ โอ้ยไม่ว่ะ ไปแล้วเจอกัน ฟุกชื่อฟุกสวัสดีครับ แล้วอะไรคือบีบีบอกผมจะปิดช่อง
ออกแบบได้เว้ย
เจอพี่ว่ะ
เฮ้ยมันไปลง
แค่เหลืออีกบิงไว้ แต่เขาไม่เขาไม่ตายยากแต่บิงแรก
อุ้ยโอ้โห นึกว่าไม่ถึงที่ไม่มีอันนี้นะแทงหลังอ่ะหมดละ
ไปเรื่องเขาด้วย
โอ
มันต้องสาม
ไอ้เม็ดอัน้นั้นมี
ย
ทำให้ได้
บอลโล่อะไอ้ชุดดำอะ
คุณฟุกคนดัง
มันปั่น
เช็คกับชื่อค่ะ <laughs> ผมนี่ดังยิ่งกว่าดาราเกาหลีอีกบอกเลยเท่ มาว่ะดังกว่าดาราเกาหลีอีก หมายถึงชื่อดังอะไรชื่อดังอะไรเขาชื่อฟุก
เออ ไป สะพานแล้วคน คนรอเหลือ
กลับมา
เพื่อนมีโบโล
อะไรผมเฮ้ย เออ
ไม่พี่ดิไม่มีแทงหลังแล้วอ่ะ
อะไรพี่วะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
ได้ไงอ่ะ
ทำได้ไงอ่ะ
เสียงแห่ไม่ใช่
จะรอสาม
ใช่เขาเฮ่ไปแล้ว
หรอ หลอกจริงว่า
เฮ้ย เดี๋ยวดิ โมลิ
มันแห่ไปแล้วนะ
เฮอเลอร์
คนรู้จักเหรอวะ
มันต้องรีบตัดคนว่ะ
ไม่ได้
ปล่อยให้เขา
ผมว่ามันมีกลิ่น
ปั่นก็ กูก็เหนื่อย
<laughs> เขารู้จักกูแน่เลยคุณเบสบอกวะ เซอร์แบ็กสเต็ปแค่หล่อโคตรสุดเดี๋ยวมันมันได้ด้วยเหรอ
ผมหิวเสร็จตีเลย
แต้มเจ็ดพันเท่
ได้ไง
ว่าแล้วเขาวนมาหา
ว่าใช่
ยาวไปวิ่งสองยาวไป
อะไรวะ ชื่อกิว อายุสิบเก้า เฮ้ยเขาเป็นทวิชทีวีนะทุกคน
เข้าสะพานไปแล้วว่ะ
เป็นนักแข่ง ผู้ใดนี่ อุตส่าห์ลุ้นโวะไปหาหนมกินดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยแต่ว่าเขาแห่หลอกได้ไงอ่ะ คือมันไม่ใช่แค่ผมได้ยินไง บุญเมื่อกี้เขามีทำอีกรอบปะ
สองคนก็ปั่นฟรีอยู่
มีอยู่
ทำได้ไงวะ คือมันแบบแห่ไปแล้วแล้วก็บิงต่ออ่ะ
เสร็จนะไม่เป็นไร
ใช่มันก็แห้ไปแล้ว
อ่ะแล้วเขาปล่อยเลยไม่ปั่นต่อ
ได้แล้วเพื่อนมีเลสซิเลียน เลสซิเลียนโนมิเตอร์ตาย
ยากเกิด เมคก็จะไปดึง
ฮะ
เอาเราไปรอดห้ากว่าเมตร
เออ เรียบร้อย
โอ้ยสปินเหรอ
มันมี add-on แห่หลอกป้าเดียว ไม่มีปกติ Nurse ไม่ค่อยใส่ add-on ไม่มีไม่มี มันจะมี มันจะมีอันนึงก็คือเออ อ๋อใช่ใช่มันมันมีอันนึงฟุกที่ว่า ปกติ Nurse มัน blink ได้สองรอบใช่ไหมสมมุติว่าเรา blink รอบแรกไปอ่ะแล้วเรากำลังแบบจะ blink รอบสองอ่ะแต่ว่าเราไม่ blink นะแล้วเรากดปุ่ม
ปิ้นยาวจังวะ
ปุ่มเดียวกับ Dead Hard อ่ะ มันจะมันจะกลับไปล่างมันมันจะกลับไปที่เดิมอ่ะก่อนที่จะ blink อ่ะ แต่ว่ามันต้องทำก่อนแห่นะ มันทำหลังแห่ไม่ได้นะ ทำไมมันรู้สึกแปลกๆวะ
ไม่แขวนเลยคนนี้
แต่ว่าเขาเขารับปั๊ม Bloodpoint ด้วยนะ
ไม่รู้จะปล่อยไหมนะ
ปั๊ม Bloodpoint คือแบบเล่นเองอะนึกออกไหมไม่ไม่ไม่ใช่แบบ hack Bloodpoint นะ เป็นสตรีมเมอร์ด้วยคนเนี้ย
โอเคดูกลับบ้าน
โอ้
ไปไหนแล้ว
อุ้ยแต่อยากรู้จริงนะเนี่ย คือผมได้ยินเสียงแห่แล้วก็แล้วก็กรี๊ดใหม่อ่ะ <laughs>
เชี่ยไม่ไปดึงอย่างเร็วเลยเหลือเชื่อ ดูไม่เก็บเลยทุกคน เฮียวิ่งมาหาเลย คนไทยก็เล่นดีอยู่นะเว้ย แต่คนดู น่าจะเข้าตู้บ้านใหญ่ เดี๋ยว ไอ้ชี้นี่มันเดินไวนี่หว่า น่าจะบิงอีกทีก่อน